สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะกับช่องสวนผักนายแม่ค่ะ กับไอเดียแล้วก็เทคนิคสาระดีๆนะคะในการให้ความรู้นะคะ นำไปประยุกต์ในการใช้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นการปลูกผักแบบไร้ดินนะคะ การปลูกผักแบบประหยัดพื้นที่นะคะ ประหยัดเวลานะคะ ในการรดน้ำต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นการทดลองปลูกนะคะ ปลูกพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะแบบไร้ดินนะคะในการปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ได้ผลเกินคาดนะคะ อันนี้ดอกดกมากเลยนะ กิ่งแทบหักเลยนะคะ เราจะปลูกนะคะแบบ คล้ายๆกับผักไฮโดรโปนิกนะคะ เอาลงในกล่องโฟมนะคะ อันนี้ที่เราทำการปลูกไว้นะคะ จะเป็น กิ่งนะคะ กิ่งของต้นพริกนะคะ แล้วก็ เลือกกิ่งที่มีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เอามาปัก ลงในกล่องโฟมนะคะ โดยใช้ฟองน้ำนะคะ ก็จะเกิดรากนะคะ อันนี้ก็คือกล่องโฟมนะคะที่เรานำมา ทำการปลูกไว้นะคะ โดยปุ๋ยที่เราใช้นะคะจะเป็นปุ๋ย AB นะคะที่ใช้กับผักสลัดหรือผักทั่วไปนะคะ ผักสามารถปลูกได้นะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรานำมาแชร์ไอเดียกันนะคะ แล้วยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องทางเพจสวนผักนายแม่ด้วยนะคะ